ครับในขณะนี้ ก็ได้มีประชาชนนะครับ ซึ่งเป็นพลเมืองดีผ่านไปประสบเหตุมีคนน่าจะเป็นคนเมาสุรานะครับ นอนอยู่ในป่ามันนะครับ แล้วก็ลักษณะนอนเฝ้ารถตัวเองหรือยังไงเนี่ยแหละครับ ซึ่งอยู่ภายในซอยเขาเพชรหมู่ที่สามตำบลสัตหีบอำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรีนะครับ ซึ่งก็ได้ไปลงเพจไว้เพจหนึ่งนะครับ เพื่อให้คนมาทำการช่วยเหลือนะครับ ซึ่งผมเองนั้นก็กำลัง ติดตามไปดูนะครับ ว่าเหตุดังกล่าวเป็นเหตุอะไรนะครับ แล้วคนที่มานอนนั้นเป็นคนเมาหรือเป็นคนที่ได้รับบาดเจ็บจากอุบัติเหตุยังไงแบบไหนนะครับ เนี่ยครับ ป่ามันที่อยู่ข้างหน้านี้นะครับ เป็นจุดที่เกิดเหตุนะครับ ซึ่งมีคนไปถ่ายรูปลงเอาไว้ในเพจนะครับ ซึ่งผมก็ได้มาติดตามสถานการณ์ดังกล่าวดูนะครับ แต่ขณะนี้ผมยังไม่พบ คนที่นอนอยู่ในป่ามันนะครับ หรือผู้ที่ประสบอุบัติเหตุนะครับ ซึ่งคนที่มานอนนั้น ผมพบแล้วนะครับ น่าจะเป็น ผู้ชายหรือเปล่าไม่รู้นะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูนะฮะ นี่นะครับ อยู่ข้างหน้านี้นะครับทุกท่านเห็นนะ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ มีอยู่ในกอหญ้านะครับ มี มีคนนอนอยู่นะครับ เห็นไหมฮะ เห็นไหมครับ เห็นไหมฮะ นี่นะครับ นอนอยู่ตรงนี้นะครับ น่าจะเป็นคนนี้แหละครับ เดี๋ยวผมจะลงไปตรวจสอบให้นะฮะ ไปดูกันนะครับว่าเขาเป็นใคร สวัสดีพี่ พี่มานอนทำอะไรครับเนี่ย ฮะ นอนเฉยๆ แล้วรถพี่อ่ะน่ะ ใช่เปล่า ไปหาหมอไหมครับ ฮะ ไม่เอา จะนอนแบบนี้เหรอพี่ พี่เมาหรือเปล่าครับ เมากินอะไรมาพี่ ไอ้นะ อะไรนะ ไม่เมา กินอะไรมา หืม พี่กินอะไรมาครับ แล้วทำไมถึงมานอนแบบนี้อ่ะ รถกระบะใช่รถพี่ไหมครับ ใช่เปล่า รถพี่จอดไว้อย่างนั้นเหรอครับ ไปดูดิพี่รถพี่น่ะ นะครับ ก็เป็นรถของเขานะครับ ที่มาจอด อุบัติเหตุอยู่นะฮะ ลุกไหวไหมครับพี่ ไปหาหมอไหมครับ พี่มีเบอร์โทรญาติไหม มีไหม มีไหมครับ เอามาเดี๋ยวผมโทรตามญาติให้มา พี่ นี่นะครับ รถก็มาเกิดอุบัติเหตุนะครับ อยู่บริเวณ ซอยบ่อนไก่นะครับ ซึ่งบริเวณ ท้ายซอยบ่อนไก่ ซึ่งทะลุต่อซอยเขาเพชรหมู่ที่สามนะครับ ซึ่งชายที่ท่านเห็นเมื่อสักครู่นี้ก็เป็นคนที่ขับรถคันนี้มานะครับ มีอาการเมานะฮะ ขับรถก็อยู่ในสภาพอย่างที่เห็นนะครับ หาพี่ยังครับ ยังไม่มาเหรอ มาแล้ว แล้วทำไมไม่ไปหาหมอครับ พี่กินเหล้าอะไรมาครับเนี่ย
โอ้โห
เหล้าเลยนะ
ทอง
ฮะ
ทอง
ฮะ
ทอง
กินเหล้าเลยนะ
ทองทอง
ขอกินหงทอง กลับบ้านไหมครับ เดี๋ยวผมให้กู้ภัยมารับ
อ๋อไม่อะไรครับ
เอาไหมพี่ แล้วพี่จะนอนอย่างเงี้ยเหรอครับ
นะ
นอนแบบนี้นะ ไม่ไปไหนเหรอ
นะ ลุงไม่ไหว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเดี๋ยวเดี๋ยวนึงพี่ ผมจับตัวพี่ไม่ได้สิ เดี๋ยวก่อนนะ พี่ไปหาหมอไหม
ไม่ไป
ไม่ไป ให้ให้หาญาติไหม
ไม่ต้องผมมา
พี่ชื่ออะไรครับเนี่ย
พี่ทอม
พี่ทอม พี่ทอมอยู่ที่ไหน
ผมละ
อ่า เดี๋ยวผมติดต่อญาติให้
โอ้ญาติอยู่นู่นสัตหีบนู่น
อยู่ตรงไหนอะครับ
สัตหีบ
ตรงไหนของสัตหีบ
อ่า โอ้ยเจ็บหลังโอ
อ๋อพี่อ้ยากกระดุกกระดิก
ย
เอาหมอไหม
โอ้ยดูดูดึงนั่นนี่ ดึงให้หน่อย
ครับ
ดึงมั่ง ดูให้ว่าไง
ญาติปะ
ใช่ครับ
หลัง
พี่บ้านอยู่ที่ไหนครับเนี่ย ครับ อะไรนะครับพี่ ฮะ อยู่แพร่มีญาติพี่น้องอยู่แถวนี้ไหมครับ มีเบอร์โทรติดต่อไหมพี่
พี่นอนอ่ะเมื่อเช้าแล้วนี่
รถพี่นอนอยู่เนี่ยครับ
นอนอยู่แล้ว
เมื่อเช้าผมมาผมยังไม่เห็นเลยเลย
ไม่เห็นเลยใช่ไหม
ใช่
มานอนนี่เมื่อตอนสามโมงเช้า
เก้าโมงเหรอ
พี่มานอนทำไมอะพี่
ไม่รู้จะไปนอนไหน
หึ
อ้าว แล้วนี่รถพี่ป่ะครับ
ใช่
อ๋อพี่มาจอดรถนอนเหรอ
อ่า
เนี่ยจอดรถนอนเหรอครับ แบบเนี้ย เอาไม่ได้เป็นอุบัติเหตุเหรอ รถพี่อะจอดอย่างนั้นนะจอดรถนอนหรือว่าไงครับ
ครับครับ
อ๋อจอดรถนอน พี่กินหงเข้าไป
หลัง
แล้วก็เลยมาจอดรถนอนแบบนี้ อืมครับ
โอ้ยเจ็บหลังโอ้ย
ต้องดูเบอร์โทร
พี่พี่พี่อยู่เฉยพี่
โอ้ย
หาผมหาโทรศัพท์พี่อยู่เนี่ยผมได้ติดต่อญาติให้
พี่แล้วตกลงนี้รถพี่ชัวร์ๆเนาะ
ครับ
พี่มาจอดนอนเนาะ พี่ไม่อยากให้ใครช่วยอะไรไหม
ต้องครับ
ไม่อยากให้ใครช่วยอะไรมาจอดนอนเฉยๆนะ
ครับรถพ่อผมครับ
อ๋อกลับบ้านเองเนาะ
ครับ
เอาอย่างนั้นเลยเหรอพี่ เมื่อกี้กู้ภัยมาช่วยพี่ยังครับ กู้ภัยมาหรือยัง
ไม่รู้
ผมว่าพี่ผมพี่ว่าเรียกกู้ภัยดีกว่านะ นะ เอาไหม
ไม่เอา
ตำรวจเอาไหม
ไม่เอา
จะนอนแบบนี้นะ
ครับ
ครับโอเค คนไทยอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่คนไทยคนไทยมีบัตรอะไรหมดเลยครับผม
ไปพี่เหรอบ้านเขาอยู่ไหนเนี่ย
งั้นพี่ไปโรงพยาบาลดีกว่าเนาะ อ่ะไม่ไปได้ไหมพี่มานั่งอย่างนี้มันอันตรายพี่ทั้งคืนแล้วเนี่ยพี่พี่อยู่ตั้งแต่ตีสองตีสามแล้วเมื่อคืนเนี่ยผมเห็นน่ะ ลงอยู่ในไลน์กลุ่มเนี่ย